นุ่มนิ่ม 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 นุ่มนิ่มมีหนวดด้วย ตัวแม่ทำไมมีหนวดด้วยเนาะ มีหนวดยาวๆด้วย นิ่ม ชื่อว่านุ่มนิ่ม เพราะว่าขนมันนิ่มๆนะครับ เรียกตามขน ชื่อว่า นุ่มนิ่ม ทั้งนุ่มและนิ่ม แปลกนะ ตัวแม่ขนสั้นแต่ตัวลูกขนยาวๆนะ ผ่าเหล่าผ่ากอเนาะ นุ่มนิ่มเนาะ แม่ขนสั้น แต่นุ่มนิ่มในขนยาว แปลกๆเลย ขนก็นุ่มๆนิ่มๆเนาะ ขนก็นิ่ม เรียกว่าลูกผ่าเหล่าผ่ากอใช่ไหม นุ่มนิ่มนะ ไม่เหมือนแม่เลย แม่ชื่อว่าบราวน์ ลูกชื่อว่านุ่มนิ่ม ได้จากชื่อได้จากขนที่นุ่มและนิ่มนะ เนาะ เนาะ นุ่มและนิ่ม นิ่มและนุ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม ไม่ใช่สติปัญญานุ่มเนาะ แต่ขนมันนุ่มและนิ่ม ไม่ใช่สติปัญญานิ่ม ฉลาดนะ สุนัขตัวนี้ฉลาด หมาตัวนี้ฉลาดมาก ตัวอื่นขังไว้เขาออกไม่ได้ แต่นุ่มนิ่มเนี่ย มันสามารถหาทางออกจนได้เลย นุ่มนิ่ม มานี่มา นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม ไม่อยากเล่นละ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม มา มา มานี่ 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 นุ่มนิ่ม มานี่ สติปัญญาไม่นิ่มเนาะ ขนนิ่ม แต่สติปัญญาฉลาดมาก ขังที่ไหนก็ตามน่ะ มันสามารถหาทางออกมาได้ ตัวนี้ฉลาดมาก ตัวเล็กนิดเดียว รูนิดเดียว มันก็ออกมาได้นะ นุ่มนิ่มนะ ตัวเล็กนิดเดียว ดูแล้วมันตัวใหญ่ แต่ว่าที่จริงตัวไม่ใหญ่ ขนยาวนะครับ รูเล็กๆ มันก็สามารถลอดออกมาได้นะ สติปัญญาไม่นิ่มเนาะ ขนนิ่ม แต่สติปัญญาไม่นิ่มเลย ฉลาดเนาะ นุ่มนิ่มเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ